สวัสดียามเช้าครับผม เพราะว่า ขี้เกียจพูดธรรมะเนาะหนาว แต่ก็วันละเล็กวันละน้อยนิดหน่อย ช่วยคนนิดหน่อย ได้ก็ยังดี จะได้ไม่เสียชาติเกิดอะนะ เมื่อเรารู้แจ้งเห็นจริงแล้วแล้วก็ ช่วยสงเคราะห์คนบ้างนะครับ ช่วย ส่งเสริมธรรมแท้ของท่านอาจารย์วิทย์ ที่บอกว่าได้เล็กหน่อยก็หมายถึงวันละสิบกว่านาทีแค่นี้แหละมัน ตามกำลัง ของเรานะ ตามกำลังของ นะ ของร่างกายนี่แหละ ของกายและใจอ่ะ เพราะว่าเรา มี พลังแค่นี้นะ ก็ช่วย ได้แค่นี้นะ ส่วนจะไปช่วยเรื่อง เงินทองอะไรก็ไม่มีตรงนั้นเนาะที่จะไปส่งเสริมตรงนั้น ผมก็ส่งเสริมด้วยการ เผยแพร่ธรรมนะครับ ถ้าไม่มีพวกคอมเมนต์ ตอดมาเสียดสีตอดมา ว่ามาด่า ตอดมากวน ผมก็ ไม่มีคลิป ด่าที่รุนแรงนะ ผมก็จะพูดธรรมะ ของผมไปแบบนี้แหละ แต่ถ้ามีมา รู้สึกว่า แรงๆเราก็ต้องแรงกลับนะ เป็นธรรมดาครับ แต่ผมไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นนี่ตรงนี้นะมันต่างกันนะ ผมไม่ได้หลงภาษา ผมไม่ได้หลงสิ่งปรุงแต่งนี่สิมันต่างกันตรงนี้ แต่พวกท่านดิครูบาอาจารย์ต่างๆแล้วก็ลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ต่างๆที่ตามหา ที่แสวงหา แสวงหาเพื่อที่จะ จบภพจบชาติ ก็พากันไปหาอ้อมโลก ผมก็มาแนะนำให้ง่ายๆให้มาตรงนี้ ตรงที่ท่านอาจารย์วิทย์ออิสระฉับพลันนี่แหละครับ เพราะผมก็มาตรงนี้เช่นกัน เมื่อก่อนผมก็เคยไปหาท่าน สองปีก่อนนะ ช่วงปีหกห้า ไปหาท่านอาจารย์อุดร ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละ ติดติดกันนี่แหละ ไปหาแล้วไม่ใช่นี่หว่าเขาไม่ใช่อาจารย์ของเรานี่หว่าก็รู้นะ ไปหาวันหนึ่ง ไปวันหนึ่งก็ ไปนั่งตัวแข็งฟังธรรมะ ก็ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ก็เลยไม่ใช่ก็เลยต้องออกมา ก็เดินทางต่อไป เดินเดินตามหาอาจารย์ตัวเองเนาะสมัยนั้น อืม ก็เหมือน เว่ยหลางนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ อืม ที่เดินหาอาจารย์ตัวเอง อืม เดินหาวัดเส้าหลินนะ เพื่อไปหาท่าน อ่า สังฆปรินายก องค์ที่ห้านะ แบบนั้นแหละครับ แต่ผมไม่ได้เดินด้วยเท้าเปล่าแบบนั้น ผมเดินทางด้วย ฟัง YouTube นะครับ ฟังไปไม่ใช่ก็ปัดทิ้ง ฟังไปไม่ใช่ก็ปัดทิ้ง พอมาเจอท่านอาจารย์วิทย์แค่นั้น บอกตอบโจทย์เลย ทุกอย่างลงล็อกเลย ใช่เลย นะครับ เจอธรรมะตีกรอบ เจอธรรมะอัดกรอบ เจอธรรมะที่เป็น เป็นเนื้อหาสารธรรม ตรงกับ ตรงกับปากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า นั่นแหละ แต่ไม่ใช่ภาษาบาลีนะ อันนั้นคนละเรื่อง เรื่องภาษาเกิดอยู่แคว้นแดนใดก็ใช้ภาษาของใครของมันล่ะ เพียงแต่มันตรงกันไง นะครับ แล้วก็ตรงที่สุดแม่นยำที่สุด ก็มีแห่งเดียวด้วย มีที่เดียว เรียกว่าแก่นธรรมนั่นแหละ นั่นแหละครับ อยู่กับท่านอาจารย์วิทย์นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกไปทุกคลิปนั่นแหละครับ นะ ผมไปเจอท่าน อืม ผมถึงรู้ว่า โอ้ แก่นแท้อยู่ตรงนี้นี่เองนะ ผมก็เลยฟังท่านนะครับ ฟังท่านก็แจ้งสว่างไง แจ้งสว่าง สว่างแจ้งโลก เขาเรียก แจ้งกระจ่างก็หมายถึงกระจ่างที่ตัวเองนะครับ กระจ่างที่ตัวเองก่อน เบื้องต้นมันก็ต้องอยู่กับตัวเองก่อนนะ ถ้าคนที่ แบบ เขาจะปรารถนาจบภพชาติจริงๆนะ ไม่ใช่จะไปรู้เรื่องคนอื่น ไปเห็นแต่คนอื่น อืม ไม่เห็นตัวเองนะ เรื่องตัวเองก็ไม่รู้จักคนพวกนี้ ไปศึกษาแต่ข้างนอก เออ ไปอ่านไปจำมาเมื่อมาเยอะก็หลงไปเยอะ อืม ไป เล่นชงเล่นฌาน ปฏิบัติธรรม นั่งหลับหูหลับตา เห็นนู่นเห็นนี่เยอะก็หลงไปเยอะ อืม นี่แหละ บางทีคน ปฏิบัติเยอะๆมันได้นี่ด้วยนะ มันได้อภิญญาห้าอันมาด้วยนะ ติดติดตัวมาของเก่าเอาของเก่ามาเล่นหลงไปใหญ่เลยนะ พวกนั้น ของพระเจ้านี่คือต้นขั้วทำลายต้นขั้วของมันก็คือตัวที่หกนั่นแหละครับ ทำลายล้างอาสวะให้สิ้นไปนั่นแหละ อาสวะตัวนี้แหละครับคือกิเลส กิเลสอาสวะเขาเรียก อืม คือคือขยะอืม นั่นแหละ ตัวขยะ ตัวโสมม ตัวงมงายนะครับ ที่ไปเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนั่นแหละ นี่แหละครับ กิเลสตัวดีเลยตัวนี้ เออยิ่งหาเยอะยิ่งพอกพูนให้มันนะผมจะบอกให้ พวกท่านยิ่งอ้อมโลกเยอะยิ่งพอกพูน มันไม่รู้จะจบตัวเองยังไงอ่ะ มันก็จะหาอยู่งั้นแหละ เออ พอมันหา หาไม่เจอมันทำไงอ่ะมันก็ไปจับตำราทีนี้เออไปจับปริยัติ ตำราไปจับของใครล่ะจับจากปากคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง เออ ปู่หลวงตาคนนี้บ้างคนนี้บ้างสำนักนู้นบ้างสำนักนี้บ้างเอามาเป็นความรู้ของตนหมดอ่ะ เออแต่ตรงแก่นธรรมคำสอนนี่ก็มาจากของท่านอาจารย์วิทย์ไงเออ ตรงแก่นหลัก เขาก็ทำอยู่แบบนี้นะเออ แล้วจะหาที่ลงยังไงหาที่จบยังไงกันผมก็ไม่เข้าใจพวกเขาแหละอืมแต่ผมก็เข้าใจ ว่าเขาจบไม่ได้อืม ผมก็มาช่วยชี้แนะมาช่วยบอกนะ พวกท่านทั้งหลายครูบาอาจารย์ทุกสำนักนั่นแหละ พอหลงอ่ะ พอหลงก็ออกมาสอนออกมาสอนเขาสินี่เออได้ความรู้หน่อยก็ออกมาสอน อืมออกมาสอนเขาทั้งทั้งที่ตัวเองยังไม่ประจักษ์แจ้งเลย ว่าตัวเองดับเชื้ออาสวะหรือยัง เออพวกท่านยังไม่ได้เห็นหรอก จะบอกให้ ถ้าพวกท่านเห็นนะพวกท่านจะกล้าการันตีตัวเองนะ และช่องมันจะถูกปิดไป เพราะพวกท่านสอนมาก่อนไงสอนมานานไง สอนมานาน ช่องถูกปิดเพราะอะไร มันสำนึกนะ เขาเรียกว่า มีจิตสำนึกอ่ะอืมนั่นแหละ สำนึกต่อบาปอ่ะนั่นแหละ ก็จะเลิกสอนปิดช่องไปนั่นแหละ เขาเรียกว่าจบนะ มันจะเป็นการจบได้เฉพาะตน ในลักษณะนั้นนะ แต่การสอนที่จะจบนี่มันก็ต้องสอนมาในทางสัมมาทิฏฐินะ สอนมาในทาง สัมมามรรคมันจะสอนตัวเองไปด้วยนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ดิ มันออกไปในมิจฉามรรคทั้งนั้นเลย มิจฉาก็คือไม่ใช่มรรคไง มิจฉาคือออกนอกทางนั่นแหละครับ เดี๋ยวก็บอกต้องมีนั่นมีนี่อยู่งั้นแหละ สิ่งนั้นมีสิ่งนั้นจึงมีก็มันมีไง อืมพวกท่านมันมีอยู่มันเลยมีมันเลยเกิดนะครับมันก็เป็นสายเกิดทั้งนั้นนะ บทตัวบทตนละเอียดเข้า เออ กลับก็นานเข้านานเข้ามหากลับก็นานเข้านานเข้าไม่รู้จักจบจากสิ้น ก็อยู่อย่างนั้นแหละ วนลูปวนเวียนอยู่แบบนั้นแหละ เป็นวัฏจักร นะครับ อยู่ใน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของคุณแหละ ผมก็มาชี้ทางบอกนะ ตอนหลังขี้เกียจสอนอะไรมากมายแล้วแหละก็จะพูดประมาณนี้แหละ เพราะว่าก็ บางทีก็ ในคอมเมนต์เหมือนจะมี พวก เบอร์โทรติดค้างลงค้างอยู่นะ ก็อาจจะลบยังไม่หมดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับถ้าใครเจอก็ ถือว่าโชคดีนะ ถึงโทรมาหาผมผมก็ ชี้ให้ไปฟังท่านอาจารย์วิทย์เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะบางท่านก็ เคยฟังท่านอาจารย์วิทย์เนาะ มาแล้วก็ ลงไปอ้อมอีกไปอ้อม อ้อมไปอ้อมมาฟังจนหมดแล้วก็ มันไม่จบทีทีนี้ มันไม่จบก็ เออ ก็เห็นว่าตัวเองไปอ้อมโลกอีกแล้ว ก็กลับมาหา ฟังท่านอาจารย์วิทย์ใหม่ อืมแล้วตอบโจทย์ว่าใช่นั่นแหละครับถูกต้องที่สุดแล้วนะผมจะบอกให้ ส่วนฟังผมก็ฟังไปนะครับ โทรมาก็โทรมาได้ อืมมันจะถูกเขี่ยทีละเล็กทีละน้อยนะครับมันแล้วแต่คนหรอกบางคนเหลือบางๆอ่ะเหลือเปราะบางๆอ่ะ เหลือนิดหน่อยมันช่วยง่ายนะครับตรงนี้ เพราะการช่วยตรงนี้มันก็มาจากท่านอาจารย์วิทย์ทั้งนั้นแหละครับนะ ปัญญาพุทธะตรงนี้ ถูกลิงก์มาจากทั้งนั้นแหละทั้งนั้นแหละ แต่ไม่ใช่ก๊อปลิงก์นะ ตัวก๊อปนั่นแหละครับ คือตัวกิเลสอาสวะ ของพวกท่าน ครูบาอาจารย์ต่างๆแต่ละสำนัก ทำลายตัวนั้นละ ทำลาย จบเลยถ้าทำลายได้นะ แต่จะทำลายได้ไงล่ะในเมื่อปัญญาพุทธะอยู่ที่ท่านอาจารย์วิทย์อืมเป็นเรื่องแบบนี้นะ หาให้ตายพวกท่านก็หาไม่เจอหรอกครับนะ อืมหานิพพานกัน นิพพานจิตว่าง อืมจิตใสบริสุทธิ์จิต ประภัสสรจิตนิพพานธาตุ นิพพานธรรมอะไรของพวกท่านไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดอืม พวกท่านหลงยังไงผมก็ชี้แจงไปหลายคลิปแล้วแหละอืมจนขี้เกียจพูดแล้ว โอเคครับวันนี้ สาธุ กดยากจริงๆในโทรศัพท์เลย